สวัสดีค่ะ วันนี้เจอกันกับ patchayaree Crochet นะคะ อันนี้เป็นงานออเดอร์ที่ทางโมเนี่ยเพิ่งทำเสร็จนะคะ ที่จะส่งให้ลูกค้า แต่ว่าวันนี้จะมาอัดให้ดูอยากโชว์มานานแล้วว่า อันนี้คืองานไหมพรมที่เราทำนะ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันเป็นงานถักที่ผสมผสานระหว่างไหมพรมกับไหมซัมเมอร์ อย่างเช่นตัวพวงนี้ก็จะเป็นไหมพรมนะคะ ส่วนที่เหลือก็คือซัมเมอร์ทั้งนั้นเลย อันนี้ถักเป็นโครเชต์เข็มเดียวนะคะ เข็มที่ใช้ก็คือ 1.25 มม.นะคะ ถ้าเทียบซัมเมอร์คือเบอร์ 20อะค่ะที่ใช้ถักงานก็เลยจะละเอียดนิดนึง เพราะว่าแต่ก่อนนะเคยถักไหมเส้นใหญ่แล้วงานยังดูไม่สมจริงเท่าไหร่นะคะ นี่ก็ปรับมาใช้เป็นเบอร์ 20 ให้เล็กลงนะคะ ทีนี้จะมาให้ดูตัวงานนะคะ อันนี้คืองาน อันนี้ก็คือไหมซัมเมอร์ soft เบอร์ 20เลยค่ะ แต่ว่าสีที่มันเป็นแบบนี้คือโมไฮไลท์สีเพิ่มเติมนะคะ เพราะเดิมพื้นของเขาเนี่ยคือสีชมพูเบอร์ 19 ไหมmissmoนะคะ ลูกค้าที่เป็นไหมmissmoจะรู้ว่าสี 19 หน้าตาเป็นยังไงนะ <laughs> ถ้าใครสงสัยสามารถสอบถามทางแชทได้นะคะ เดี๋ยวโมจะส่งสีให้ดูว่าสี 19 เป็นแบบไหน ก็คือชมพูนมเย็นนั่นเองค่ะ เป็นชมพูนมเย็น แล้วโมก็มาไฮไลท์สีเพิ่มเติมเอานะคะ เป็นสีโทนม่วงเพราะลูกค้าเขาสั่งมาประมาณนี้นะคะ นี้ ตัวพวงที่ใช้คือสีครีม ดอกรักก็สีครีมนะคะ อุบะตัวนี้มี 15 ขานะคะ วงขนาด 6.5 นิ้วนะคะ รอบวงตรงนี้คือ 6.5 นิ้วนะคะ บรรจุในกล่องตัวนี้คือกล่องไม้กุผ้าไหมอย่างดีเลยค่ะ โมสั่งตัดโดยช่างผู้เชี่ยวชาญเลยนะคะ อันนี้ เขาทำมาให้อย่างดีเลย นี่แข็งแรงทนทานนะคะ สีก็โมให้เขาออกแบบสีให้เขานะคะ ตามที่โมชอบ ก็จะหน้าตาประมาณนี้ กล่องจะเป็นประมาณนี้นะคะ ฝาหน้าคืออะคริลิก จะส่งได้ทั่วประเทศนะคะ ไม่แตกนะคะ เป็นงานตั้งโชว์ได้เพราะกล่องตัวนี้สูงขนาด 6 นิ้ว ตัวพวงมาลัยเบ็ดเสร็จโดยรวมแล้วนะคะ ตัวหน้ากว้างจะประมาณ 6.5 ความสูง ของมาลัยเนี่ยความยาวน่าจะประมาณ 16.5 นิ้วนะคะ บางทีอาจจะคลาดเคลื่อนเพราะว่าพวงมาลัยบางพวงโมก็จะทำสั้นยาวไม่เท่ากันไงเพราะว่า ดูที่อารมณ์โมแล้วก็อารมณ์การใส่ดอกรักของโมด้วยนะคะ ก็ตัวกล่องมาลัยเนี้ย ที่จริงจะขนาด10 คูณ 17 สูง 6 นิ้วนะคะ ไกล็อกเป็นทองเหลืองอย่างนี้ มีขายเหมือนกันนะคะ กล่องพวงมาลัยเนี่ยใบละ690 บาท ใครสนใจสามารถทักมาสอบถามได้ ตอนนี้โมมีสต็อกพร้อมส่งอยู่ แต่ว่าสีมันก็จะเป็นจำกัดนะ ถ้าเป็นงาน pre-order ก็สามารถสั่งสีได้ แต่ว่าช่วงนี้โรงงานเขาจะปิดนะคะ เขาก็จะถ้าเราสั่งน้อยเนี่ย เขาจะทำให้เราช้าหน่อย แต่ตอนนี้โมว่าจะสต็อกไว้50 ใบ เพราะฉะนั้นสีมันจะเป็นตามใจโมแล้ว แต่โมก็จะออกแบบสีมาให้มันเหมาะกับมาลัยของเรานะคะว่า งานชิ้นไหนอันไหนขายดีอันไหนใส่พวงมาลัยแล้วสวยอย่างนี้นะคะ ส่วนอันเนี้ยคือสี พวงมาลัยหลักๆอ่ะสีชมพูอ่ะเป็นงานที่โมทำบ่อยมากเลยเพราะลูกค้าจะชอบสีชมพูมาก อยากจะยกให้ดูนะคะแต่ว่าโมเซ็ตไว้ดีแล้วโมเลยไม่อยากยกนะคะ ตัวพวงมาลัยนี้ราคา มีคนถามแน่ๆว่าพวงนี้โมขายราคาเท่าไหร่บอกราคาไว้ตรงนี้เลยนะคะ ถ้าลูกค้าสนใจก็พิจารณาสั่งได้นะคะแต่ว่าจะนานหน่อยนะคะเพราะคิวโมจะค่อนข้างเยอะ พวงมาลัยตัวนี้ราคา 4,290 บาท 4,290 บาท จัดส่งฟรีนะคะ ราคานี้ยังไม่รวมกล่องผ้าไหมที่จะใส่ให้นะคะเพราะปกติกล่องจะมูลค่า690 บาทเนาะแต่ถ้าเกิดซื้อพร้อมพวงมาลัยพวงใหญ่ข้อกรเนี้ยก็จะได้ส่วนลด ค่ากล่องเหลือใบละ490 บาทนะคะ รวมเข้าไปในนั้นแต่ถ้าใครไม่ต้องการที่จะได้กล่องเนี้ยโมก็จะใส่เป็นกล่องกระดาษธรรมดาให้ค่ะแต่ส่วนใหญ่ลูกค้าเขาจะไปตั้งโชว์โมก็จะเอาเป็นกล่องผ้าไหมเงี้ยแนะนำไปดีกว่าเพราะว่าจะทนทานกว่านะคะใครสนใจสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook patchayaree Crochet นะคะหรือที่เพจ ไหมmissmo หรือเพจ patchayaree Crochet แล้วก็ช่อง YouTube patchayaree Crochet นะคะสามารถไปกดติดตามแล้วก็พูดคุยแลกเปลี่ยน ความคิดเห็นกันได้นะคะ ก็ พวงมาลัยเนี่ยมันจะมีหลายแบบหลายราคาเลยนะคะอาจจะมีราคาถูกกว่านี้อีกแล้วก็แพงกว่านี้อีกก็มีค่ะตามงบประมาณที่ลูกค้าจัดตั้งแล้วก็อยากได้นะคะสามารถ request กันเข้ามาได้สำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ